สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
บโอ้โหจะบอกว่าวันนี้มาพบกับรายการอะไรเดีย
รับ
ไม่มีชื่อรายการ
ไม่มีชื่อเรียกว่า
ครับผม
คุยด่วนๆแล้วกันนะฮะ
ฮะ
ครับ
สำหรับเรื่องที่มีภาพภาพหนึ่งหลุดออกมาเกี่ยวกับคาเมนไรเดอร์คนใหม่ของปี 2018
อ่า
2017 สิฮะพี่ถูกต้องครับผม
2017
คือต่อจาก Excess เลย
ก็คือมันจะคาบเกี่ยวไปถึงกลางปีหน้าก็
ใช่ใช่
เป็นปีของปีนี้เนาะ 2017
ถูกต้องครับผม เป็นธรรมเนียมครับก่อนที่จะถึงวันฉายจริงเนี่ยช่วงประมาณสิงหาคมเนี่ย
ครับ
ก็จะมักจะมีชื่อหลุดก่อน ชื่อหลุดในที่นี้คือเวลาเขาไปจดทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็จะมีชื่อหลุดจากที่จดทะเบียนอย่างเป็นทางการออกมา
ใช่ใช่
คนก็ทำข่าวนู่นนั่นนี่แล้วว่าเฮ้ยตัวถัดไปเนี่ยมาแล้วชื่อมาแล้ว
แต่มันก็มีการคาดเคลื่อนเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างไกมุนี่รู้สึกที่หลุดออกมาจะเป็นคาเมนไรเดอร์แดนซ์
อื ม จริงเหรอครับพี่
อะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยเรื่องนี้ผมจำไม่ค่อยได้
แต่ไม่ใช่ไกมุ
อ่า
ถ้าเป็นชื่อหลุดอ่ะมันก็จะมีการคาดเคลื่อนแต่ว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าพูดถึงคำว่า dance เนี่ยในเรื่องไกมุเองก็จะมีช่วงแรกๆนะที่เป็นแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก๊กเต้นแรงเต้นกา
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบกันอ่ะ
โอเค
พูดง่ายๆก็เป็นคอนเซปต์ประมาณนั้น
อ่าฮะตัวที่หลุดออกมาล่าสุดเนี่ยเขาชื่อว่า Kamen Rider Build ญี่ปุ่นอาจจะเรียกว่าบิรุโด
บิล
เออ
อืม
คือแบบก่อสร้างอะพี่ส่วนภาพที่หลุดออกมาเนี่ยจะมีเงาด้วย
มีเงาสองอย่าง
ถูกถูก
มีเงาตัวกับเงาอะไรแท่งๆสักอย่างเหมือนขวดน้ำ
เออมันเหมือนของสักอย่างหนึ่งเหมือนจะเป็นที่แปลงร่างหรือไงไม่รู้อะ
เรียกว่าของเล่นละกัน
เออเออเรียกว่าของเล่นก็ได้
เรียกว่าเป็นของเล่นดีกว่านะครับเพราะว่าแน่นอนว่าออกมาทั้งทีแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรใหม่
ฮะ ใช่ใช่
แบบว่าออกมาเล่นกับเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ฮะ
ถูกต้องเพราะว่าบันไดนี่เรื่องดูดตังนี่
คราวที่แล้ว ใช่ครับ
ขอให้บอกเขานะครับ
กาชักก็ไปของ XS
ครับ
คราวนี้ก็เป็นหมากรุกแทน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มันเหมือนหมากรุกมากเลยมึงดูทรงดิ
เขาบอกว่าเหมือนในนี่ขวดน้ำเอเนจีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
คืองี้
คือยังไงคือบิวเขาพูดถึงเพราะว่าบิวเนี่ยอาจจะเป็นไรเดอร์แบบไรเดอร์ก่อสร้าง
เออเป็น
แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
เออเออ
สปอนเซอร์
เอออาจจะเป็นอารมณ์นั้นก็ได้
หรือเปล่า
คืองี้สิ่งที่เขาให้ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ตัวโลโก้เขาครับโลโก้เนี่ยมันยังไม่ออกวันที่แน่นอนแต่ว่าตัวใบปิดที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันจะเห็นเป็นเงาเงานิดนึง
เหมือนเฟือง
เหมือนเฟืองเฟือง
อ่า
แล้วมีสายฟ้าอยู่ตรงกลางฟาบ
อ่า
มันทำให้เลยคนคิดว่าเอ๊ะเป็นคนก่อสร้างจริงๆหรือเปล่าแล้วก็เรื่องสีด้วยครับสีที่หลุดออกมาเนี่ยมีอยู่สองสีด้วยกันก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินม่วงๆ เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือจะกลับไปเป็นแบบ double
แต่รูปที่ออกมาทำไมมีคนเอาไป paint กันมีครึ่งหนึ่งสีไอ้น้ำเงินแล้วก็ครึ่งหนึ่งสีแดงไปแล้วอ่ะ
นี่ไงมันมาจากมโนนี้ไงเขาคิดว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะกลับไปทฤษฎี double วะที่แบบมีสองคนนะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงคิว double ดิถ้าเกิดเทียบ gen อะถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปตอนที่เราเคยมโน
อ่า ครับ
เอาไว้ในตอนก่อนๆเนี่ยมันก็ตอนนี้จะเป็นคิวของ
ครับ
Decade กับ C Cross ซึ่งตัวเนี้ยบิวเนี่ย น่าจะเป็น gen ตัวที่ 10อ่ะ
เจน ตัวปิด gen ใช่ไหม
ถ้า
อ่า
ต้องเป็นตัวปิด gen
เกิดเทียบกับโชวะก็คือตัวปิด gen
อ่า
อ่า
ตอนนั้นเซียนบอกว่าตาต้องถ้าออกมาจริงตาต้องเป็นยังไงนะ
ตาสีเขียว
ต้องเป็นตาสีเขียว
เพราะซีคอสสีเขียวแล้วก็ไอ้ดีเคดสีเขียว
เออ
ไม่งั้นมันต้องรวมๆแบบรวมๆพวกไรเดอร์อ่ะ
อืม
เพราะว่าซีคอร์สก็รวมยุคโชวะ
แต่มันมีทฤษฎีหนึ่งว่ะเขาจะเริ่มนับที่ตัวของดีเคด
ตัวแรก
อันนี้ผมได้ยินมาอีกทีหนึ่งนะมันดันนับดีเคดเป็นตัวแรกไอ้ดับเบิลนะเป็นตัวที่สอง
หรอ
เป็นผมนับคนละแบบ
แต่ผมคิดว่าแม่งตัวนี้ยังไม่ปิด gen
ตัวนี้ยังไม่ปิด gen มันก็จะหลุดไปอีก
เออ
แต่ว่าตามไทม์ไลน์ที่เราเรียงกันตัวนี้น่าจะเป็นตัวปิด
แต่งี้ผมขอคุยภาพที่เขา เป็น fan-made ที่เขาแบบมโนมโนกันก่อนนะคือมันจะมีภาพเดียวคือภาพตัวนี้
อ่า
อ่า
คืออันนี้นะฮะ
อ่าเออ
ผมคิดว่าไอเนี้ย
ตาก็สองสีว่ะ
ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่อันนี้แน่ๆอ่ะ
ก็เนี่ยอันนี้คือภาพที่เขาแชร์กันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม เซียนมีความเห็นว่าไงคือตรงคอเนี่ยไม่ใช่แล้วอ่ะ
มันเหมือนขุนนางไปหน่อยเข้าใจแหละว่าเขาจะสื่อให้มันดูเหมือนเฟืองแต่ผมว่ามันเป็นการใส่เข้ามาที่มันแบบมันเทอะทะเกินไปถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์จากรูปนี้นะและการถ่ายทำเนี่ยฉากต่อสู้เนี่ยมันน่าจะเคลื่อนไหวลำบากมากถ้าลักษณะคอเป็นอย่างนี้
ครับ อ่าคือตอนที่ผมเห็นเงาเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย
เป็นคอปกเสื้อหรือเปล่า
อืม
ผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบผ้าพันคอหรือเปล่ากลับไปมีผ้าพันคอหรือเปล่า
กูมีคำถามเลยนะ
เออ
ตามดเอ็กเนี่ยมันเคยมีสีต่างกันแต่ละข้างปะ
ไม่เคย
double สีเดียวกันปะ
สีเดียวกัน double สี
สีเดียวกัน
งั้นแสดงงั้นถ้าตัวนี้จะมาแปลกวิจิตรพิสดารต้องมีเหตุและผลแต่ว่ารูปเนี้ยมันคือตาคนละสี
แดง
อ่า
ซึ่งผมว่าไม่น่าใช่
อืม
แล้วส่วนกระแสที่เรื่องบอกเป็น Minecraft เนี่ยอันนี้น่าเห็นด้วย
<laughs> เออจริงว่า Minecraft ใช้คำว่า build ก็โอเคนะ
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
แล้วมันเป็นเกมแห่งการสร้างเหมือนกัน
ครับผมแล้วก็มีข่าวหลุดออกมาด้วยว่า
เพราะก็ ว่า
จะมีไรเดอร์อีก2ตัว
เอ้ย
ชื่อเพน ที่มาจากคำว่า painting อ่ะ
อ๋อ paint
อ่า
เออแล้วก็ root นะฮะผมซึ่งเหมือนการทำสวนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าไม่แน่นะเรื่องราวอาจจะกลับไปเป็นเด็กมหา
สร้างบ้านกันแล้วทีนี้
เออ
ลัย ที่อาจจะก่อสร้างหรือว่าเป็นตามแบบคณะต่างๆหรือเปล่า
อาจจะเหมือนโฟเซ่ก็ได้นะเป็นพระเอกแบบเป็นโรคชอบอยากไอ้นั่นอยากมีเพื่อนใช่ไหม
เออ
อ่า
นี่แบบอยากสร้างบ้านให้คนอยู่พอเจอคนแบบคนจรจัด
อ่า
homeless
เดี๋ยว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 
เขาจะสร้างบ้านที่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
และบอสใหญ่ก็เป็น
เดี๋ยว เดี๋ยว
คนจรจัดแล้วก็อ่านบอยฮิบิโน่ก็จะเป็นลุงบ๊อบอะลุงบ๊อบ
เออ ถ้าถามเซียนกับพี่อิ๋วว่าคาเมนไรเดอร์เนี่ยถ้าเป็นชีวิตวัยทำงานหรือว่าวัยเด็กคิดว่าน่าจะน่าดูน่าออกมาเป็นตัวนี้มากกว่ากัน
ครับ อืม
ผมว่าเด็กถ้ายิ่งอิง Minecraft เนี่ยยิ่งจะต้องเป็นเด็ก
อืม
อืม
มปลายมหาลัยเป็นไปได้ใช่ไหมเอาเซียนอ่ะ
อ่า อืม
มันเกาะกระแสทรงนี้มาตั้งนานแล้วปะ
คือหลังๆนะครับมันก็ไม่เชิงว่าคาเมนไรเดอร์พระเอกนะจะต้องเป็นเด็กเสมอไปส่วนใหญ่ก็ทรงๆวัยรุ่นนะเซียนแต่มักจะ
อ่า อ่า อ่า
อย่าง
ไม่มีงานทำ
อ่า
เฮ้ยแต่นี่เป็นหมอไอ้ตัวล่าสุดอ่ะ
เออใช่แต่เนื้อเรื่องมันก็ดูไม่ค่อยหมอเท่าไหร่อยู่ดี
ก็ดู
อ่า
สุดท้ายคือตอนแรกเนี่ย เขาจะพยายามสื่อให้คนดูรู้ว่าเฮ้ยไอเนี้ย
อืมอืม
ทำงานอาชีพนี้นะแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกฮะ
ครับ เออ
อืม
เออ
ไม่แต่คาเมนไรเดอร์กับเซนไตเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าสาระมันอยู่ที่ว่าเขาจะพยายามโยงว่าเอ้ยมันเป็นอาชีพนู่นนั่นนี่ให้ดูเนาะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
อื
แบบไกมูก็มีเรื่องราวแบบประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ม
ใช่
อ่า
โกสก็มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์เช่นกันคือคนบุคคลดังๆต่างๆมากมาย
อืม ได้อย่าง Drive นี่ก็เป็นตำรวจ
อ่า
เป็นตำรวจแล้วก็เป็นข้อมูลของรถนู่นนั่นนี่แ
อ่า
อ่า
ต่บิวเนี่ยเขาจะ ทำยังไงให้เข้ากับการศึกษาประเทศญี่ปุ่นนะ
ผมว่าเรื่อง architect หรือการออกแบบโครงสร้างอาคารเนี้ย
อืม
เกี่ยวไหม
conduction อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออการตกแต่ง
ก็อาจจะได้นะ
การสร้างเพราะว่าเราเนี่ยมักจะมีคำพูดติดตลกเวลาดูอุลตร้าแมน
อืม
ครับ
บอกโอ้โหญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่แม่งสร้างเร็วจังเลยว่ะ
อืมอืม
คือสัตว์ประหลาดแม่งมาถล่มทุกอาทิตย์เลยตึกพังทั้งพักแม่งสร้างกลับมาอีกแล้ว
อืม
อืม
แล้วลองคิดดูความเป็นจริงนะฮะอันนี้คือโชคร้ายของประเทศญี่ปุ่นอย่างหนึ่งคือเป็นประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดอันนี้เราคงจะไม่ค่อยได้ยินแต่ที่ได้ยินคือสึนามิ
อืมอืมเพราะเขาเป็นเกาะไง
อืม
คือปีนั้นโอ้โหซัดมาแบบ พังอ่ะ
อืม
พังแล้วเราจะเห็นบางครั้งที่มันมีแผ่นดินไหวแล้วแบบโอ้โหถนนแยก
อืมอืม
ถนนแบบเรียกว่าแผ่นดินแยกเลยแล้วกันผ่านไปไม่กี่วันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
อืม
เนี่ยเขาอาจจะเน้นเรื่องการสร้างตรงนี้หรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นจุดเด่นของประเทศเขาเหมือนกันนะฮะ
อืมคือพี่อิ๋วจะบอกว่า
อืม
เรื่องเนี้ยอาจจะเป็นแบบว่า บ้านเมืองเนี่ยไม่สงบสุขโดนทำลายบ้านเมืองบ่อย
เออมันอาจจะมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ได้ที่แม่งชอบพังตึกอ่ะ
ๆแล้วตัวเนี้ยพระเอกเนี่ยคาเมนไรเดอร์บิวเนี่ยก็เป็นตัวสร้างคืนเรียกความสุขให้กับประชาชนเนี่ยเหรอ
เออ เออ คืนความสุขให้ประชาชน
แล้วเวลาเหนื่อยๆก็ดื่ม Energy
เออสปอนเซอร์
เออ
ฮ่า
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าดื่ม
ไม่เดี๋ยว
จูนิเบียวจังวะ
ถ้าพูดถึงการสร้างโอเคถ้ากลับมาที่เรื่องการสร้าง
อ่า ครับ
โกสเอาวิญญาณหรือเอาคนดังๆถูกป่ะหรือคนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาใช้
ครับ ถูก
แล้วเอาของฝั่งฝรั่งมาป่ะ
ก็พวกเอดิสันไง
มี
อ่ะ
เออพวก
เอดิสันไงพวกนักเปียโนชื่ออะไรนะ
บีโธเฟน
เบโธเฟน
เออวิเดเฟนอะไรเงี้ยมี
อ่ะโอเคถ้าเกิดจบไปทางนั้นแล้วผมว่ามุกนี้ไม่น่าซ้ำ
เออไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำแล้วเพราะฉะนั้นการก่อสร้างถ้าเป็นไปแนวพี่อิ๋วนี่ก็น่าสนใจ
ครับ
แต่ผมว่าตอนนี้มันต้องมานั่งคิดว่าถ้าเกิดเป็นแบบ Minecraft มันจะไปอิงกับไอตัวของฝั่งไอ้นี่หรือเปล่าที่เป็นเซนไตอ่ะก่อนหน้านี้ที่เป็นสัตว์อ่ะ
อ๋อกลัวมันจะซ้ำๆกันเงี้ยเหรอ
เออ
คือมันเป็นบล็อกบล็อกเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่มันเป็นบล็อกแต่อันนั้นมันเป็นบล็อกชัดเจนนะแม้กระทั่งอาวุธเอ่ยที่แปลงร่างเอ่ยมันบล็อกหมดเนี่ยแต่อันนี้ไม่มีความเป็นบล็อกเลยนะ
อ่า อืมอืม
ขนาดไอ energy ที่พวกแกมองกันอยู่เนี่ยที่ว่าน่าจะเป็นขวดเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่ใช่บล็อก
อืมอืม อ
เอื เพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจคำว่าบิว
ม
คือบิวอะไร
คือขวดเนี่ยก็น่าสนใจคือรูปลักษณ์มันเป็นขวดใช่ไหมแต่เราเห็นมันเป็นแค่เงาเท่านั้นไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นขวดที่ผสมผสานกับเฟืองก็ได้
ครับ เออเป็นไปได้แต่ที่แน่ๆไอ้ขวดเนี้ยถ้าให้ผมเดานะมันคืออุปกรณ์ที่เหมือนกาชัดอะที่เอาไว้เสียบ
เออ ใช่
อ่ะอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
driver อะอยู่แล้ว
เปลี่ยนเอาไว้เปลี่ยนร่างคือโหมดเครื่องเจาะ
อยู่แล้ว
เออเอออืม
เออ
กระทิงแดง
<laughs>
แล้วเดี๋ยวถ้ากระทิงแดงไปแล้วเราจะเปลี่ยนอีกอันหนึ่งอะ
คาราบาวแดง
โอเคฉลามมาฉลามอะไรลงน้
ขอบคุณมากฉลาม
ฉลามบุก
ำ
ขอบคุณมากครับพี่ถ้ามันเป็นตามนี้
เดโด แล้ว
เดี๋ยว
อะไร
ถ้ามันเป็นตามนี้นะกูหา
ว้าแม่งอ่ะ
ไม่ได้หาเลิกทำนี่เหรอไอ้แล้วแบบพอศัตรูอยู่ท่ามกลางป่า
เออ
คาราบาวแดง
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
ครับผม
นี่ก็มีกระทิงแดง แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วรถก็วิ่งมาชนสัตว์ประหลาด
แต่ว่าหลังจากคลิปนี้เราออกไปนะฮะ
โอ้ ครับ
ผมว่าอีกไม่นานเกินรอเนี่ยภาพมาแน่
เดือนอะไรที่จะเข้าคอมพิวหมายถึงว่าที่เฉลยทุกอย่าง
สิงหาก็
วันที่5สิงหาเนี่ยน่าจะเป็นวันที่มูฟวี่ตัวสุดท้ายของ e x c e s เนี่ยเป็นโคกันอะเพื่อส่งต่อ
อืม
อ๋อเราจะได้เห็นโฉมเขาใน The Movie อันนั้น
ครั้งแรก
มันจะมาโผล่ตอนท้ายๆสักตอน
โอเคโอเค โอเค
แต่ว่าเราจะได้เห็นภาพเต็มๆมาก่อนมูฟวี่นั้นแน่นอนก็คือเดือน7เนี่ยเห็นแน่ๆ
อ่า อ่า
คือเดือนหน้านี้แหละเราเห็นแน่นอน 100%
แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีว่าทฤษฎีมโนที่เราเคยคุยกันไปแล้วเนี่ยจริงแท้แค่ไหน
อ่า
ถูกก็คลิปนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรามโนคร่าวๆ
อ่า ต้อง แล้วเราต้องเป็นผู้ร้ายปะก็อย่างซีคอร์สมันก็เป็นผู้ร้ายมาก่อนถูกป่ะแล้วก็ดี
เออ ใช่ บาด้าเป็นคนสร้าง
ดีเคด
ดีเคทนี่ก็เป็นตัวร้ายเลย
อ๋อ
ตัวร้าย
อ่ะตัวทำลายโลกแหละ
เป็นตัวไม่ดี
ใช่ มันเป็นความผิดของดีเคด
หรือว่าไอ้บิวนี่คือตัวทำลายบ้านเมืองแล้วมันก็อยู่ๆก็เป็นคนดีคืออย่างนี้สองสีใช่ป่ะสีแดงคือสีไม่ดี
สีทำลาย
สีน้ำเงินคือสีดีใช่ไหม
อันนี้ก็มโนกันไป
อ่า เออ
คือจริงๆเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่า
เออ
เออ
เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยคาเมนไรเดอร์เนี่ยน่าจะเรียกว่าใกล้เปลี่ยนยุคแล้วเพราะว่าจักรพรรดิอากิฮิโตะเนี่ยสละราชสมบัติไป
ครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ดอลลี่เคยให้ความรู้ไว้ก็คือจะเปลี่ยนยุค
ครับผม
อีกกี่ปีก็ไม่รู้
ก็คือหมดยุคของเฮเซ
Yes
แล้วก็จะขึ้นปีใหม่แต่ว่าเราจะติดเรียกยุคที่2ของเฮเซว่านีโอเฮเซ
ครับ ใช่แต่จริงๆมันคือเฮเซแหละ
ครับเพราะว่ามันยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการไง
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยถึงเวลาเปลี่ยนยุคแล้วจริงๆ
ครับผม
จะยังไงอันนี้ว่ากัน
ก็วันนี้เราก็มามโนคร่าวๆว่าคืองี้น้องๆอ่ะเรียกร้องมาว่าพี่ๆพูดถึงคาเมนไรเดอร์ตัวนี้หน่อย
อ่า เออ
กันเยอะมากเราก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาก่อนที่เราจะไปพูดถึงคาเมนไรเดอร์
อ่า
part หน้าของเรานะ
อืม
ครับ
ครับผมส่วนใครนี่มีความเห็นยังไง
อ่า เออ
ก็ลองคอมเมนต์กันละกัน
ครับ
อ่า
เผื่อตอนที่ภาพลักษณ์มันออกมาแล้วเนี่ยกลับมานั่งดูคอมเมนต์ตัวเองอาจจะตกใจก็ได้
เฮ้ย
เออ
ว่ะเราเดาแม่น
ผมจะบอกว่าตอน
เออ
กระทิงแดง
เฮ้ยเลิก
Ex-Aid เนี่ยตอน Ex-Aid เป็นเงาเนี่ย
อ่า
มีคนไปเดาถูกด้วยนะแบบตรงเป๊ะๆเลย
อ่า
มีนะ
อ่า
ตกใจมาก
ไม่เขาทำงานอยู่บันได
เดี๋ยวไม่แน่นะ
เดี๋ยว
อืม
เขาอาจจะมีคนอยู่บันไดก็ได้
เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับแบบว่ามารวดเร็วแล้วก็ไปเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยกันละกันแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าคิดว่าตัวต่อไปจะเป็นยังไง จะได้มาช่วยกันดู
ตัวต่อไปเลยเหรอ
ไม่เป็นตัวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยตัวเนี้ยก็หมายถึงตัวนี้แหละ
อ๋อเป็นตัวนี้
ว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคงั้นพวกเรา3คนลาแล้วครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ั
ครับ
บ